ศิลปิน นิสัยติดๆ บางทีก็ชอบไปเล่น หรือไปแอบอยู่ตัวเดียวลำพัง ชอบมีโลกส่วนตัวสูง แต่เวลาที่อยากจะเข้าสังคม เขาก็จะวิ่งมาคลอเคลียถูไถแข้งขาทาส รวมไปถึงเดินตามมากดดันทาสและจ้องมองทาสอย่างไม่คลาดสายตา มาร้องเสียงหวานๆส่งสัญญาณบอกว่า ฉันหิวแล้วนะทาสขออาหารฉันประเดี๋ยวนี้ โดยเฉลี่ยแล้วน้องแมวใช้เวลาในการนอน 15-16 ชั่วโมงต่อวัน แต่แท้จริงแล้ว พวกเขาใช้เวลาหลับลึกๆเพียงแค่ 5 นาทีต่อครั้งเท่านั้น เขาเร่งชาร์จแบตเติมพลังในตัว เพราะมันเป็นสัญชาตญาณของพวกเขาที่จะต้องระมัดระวังตัว รวมไปถึงการตื่นตัวอยู่เสมอเพื่อการไล่ล่า แต่ที่เห็นหลับตานอนอยู่นิ่งๆนั้น มันเป็นแค่การ acting เท่านั้น อะอะหยุดนะทาสอย่าแหย่